สวัสดีครับผมร้าน AP Auto Air Service ครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สอง เก้า ครับ วันนี้เรามาให้ดูกันสำหรับอ่า รถ Toyota อแวนซ่า นะครับ ล้างตู้แอร์หลังนะครับ นะครับ เราใช้ระบบอ่า น้ำร้อนนะครับ สตีมเมอร์นะครับผมอัดเข้าไปในตู้แอร์ด้านหลังนะครับ เมื่อเต็มเลยครับ อันนี้เข้าถึงนะครับ สามารถล้างได้นะครับ นี่ครับ สำหรับ รถ Toyota อแวนซ่า นะครับนี่ครับ ล้างสบายนะครับสำหรับตู้ด้านหลังนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับรถ Toyota อแวนซ่า นะครับ ฝั่งนี้ล้างพัดลมนะครับ หลังจากเราล้างไปนะครับ นะครับนี่นะครับ ล้างไปแล้วนะครับ ขาวเลยนะครับ หลังจากล้างเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ ลองดูนะครับสังเกตดีๆทะลุไปฝั่งนู้นเลย ล้างไปแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ